ซึ่งในการขอออกหมายค้นนะคะ เจ้าพนักงานจะต้องแสดงเหตุผลในการขอออกหมายค้น ให้ศาลเห็นว่าควรที่จะออกหมายค้นค่ะ ซึ่งเหตุในการออกหมายค้นนะคะ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หกสิบเก้า ได้ระบุเหตุในการออกหมายค้นไว้ดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ เพื่อค้นหาและยึดสิ่งของที่เป็นพยานหลักฐาน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะ คลิปนี้นะคะแนนจะมาอธิบายเรื่องเหตุในการออกหมายค้นนะคะ ซึ่งก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาแนนก็ขอฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามพวกเราทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ ค่ะ จากหัวข้อที่แนนเกริ่นไปในต้นคลิปนะคะ แนนขออธิบายหมายค้นก่อนนะคะ ว่าหมายค้นเนี่ยคืออะไร หมายค้นก็คือหนังสือที่ศาลมีคำสั่งให้เจ้าพนักงานเข้าทำการตรวจค้นสิ่งที่ผิดกฎหมายในที่ละโหฐานค่ะ ซึ่งในการขอออกหมายค้นนะคะ เจ้าพนักงานจะต้องแสดงเหตุผลในการขอออกหมายค้น ให้ศาลเห็นว่าควรที่จะออกหมายค้นค่ะ ซึ่งเหตุในการออกหมายค้นนะคะ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หกสิบเก้า ได้ระบุเหตุในการออกหมายค้นไว้ดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ เพื่อค้นหาและยึดสิ่งของที่เป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวน การไต่สวนมูลฟ้องหรือการพิจารณาค่ะ สองนะคะ เพื่อค้นหาและช่วยเหลือบุคคลที่ถูกควบคุมหน่วงเหนี่ยว หรือถูกกักขังโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ สามนะคะ เพื่อค้นหาบุคคลที่มีหมายจับค่ะ และสี่นะคะ เพื่อค้นหาและยึดสิ่งของนะคะ ในกรณีของสิ่งของนะคะ จะมีด้วยกันสี่กรณีค่ะ กรณีที่หนึ่งนะคะ เป็นกรณีที่เป็นสิ่งของที่มีไว้เป็นความผิดตัวอย่างเช่น อาวุธปืนเหล้าเถื่อนนะคะ หรือว่าเงินปลอมค่ะ กรณีที่สองนะคะ เป็นสิ่งของที่ได้มาโดยผิดกฎหมายค่ะ ตัวอย่างเช่น ทรัพย์ที่เป็นของโจรค่ะ กรณีที่สามนะคะ มีเหตุสงสัยว่ามีสิ่งของที่ได้ใช้หรือว่าตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิดค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อาวุธที่ใช้ในการกระทำความผิด หรือว่าอาวุธที่จะใช้ในการกระทำความผิดค่ะ กรณีที่สี่นะคะ เป็นกรณีที่เป็นการยึดสิ่งของนะคะ ตามคำพิพากษาหรือตามคำสั่งของศาลค่ะค่ะสรุปง่ายๆสั้นๆนะคะ เหตุในการออกหมายค้นก็จะมีด้วยกันสี่กรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งเป็นการค้นหาสิ่งของที่จะใช้ในการเป็นพยานหลักฐาน กรณีที่สองนะคะ เป็นกรณีที่ค้นหาเพื่อช่วยเหลือบุคคลค่ะ และก็กรณีที่สามจะเป็นกรณีที่ค้นหาเพื่อจับบุคคลนะคะ ตามหมายจับ กรณีที่สี่นะคะ เป็นการค้นหาและยึดสิ่งของที่ผิดกฎหมายค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แนนก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ เมื่อเพื่อนๆได้แล้วนะคะ แนนก็ขอฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามพวกเราทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆต้องการปรึกษานะคะ ก็สามารถโทรที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ จะมีน้องแอดมินนะคะ คอยให้คำปรึกษาเบื้องต้นค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการปรึกษากับทนายความนะคะ ก็สามารถสอบถามน้องแอดมินได้ค่ะ ซึ่งขอบอกก่อนนะคะว่าในการปรึกษากับทนายความจะมีค่าใช้จ่ายในการปรึกษา เพื่อนๆสามารถสอบถามน้องแอดมินได้เลยนะคะ ท้ายนี้แนนก็ขอฝากเพจ Modern Law Modern Law Academy และ Modern Law Podcast ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แนนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ